มาจ้าทุกคน มื้อนี้รุ้งอรุณพามาแก้บนหัวหมูเนาะ ก็ที่ว่าบนไว้ น้องชายบ่สบายจ้ะ เข้าโรงบาล ก็เลย มาบนไว้ว่าให้หายเนาะ เขาติดเชื้อ ติดเชื้อในกระแสเลือดจ้ะพี่น้อง น้องชายอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู แล้วก็ อ่า บัดทีนี้ก็หมอว่า หมอว่าจั่งใดอะ หมอว่าให้ ให้ญาตินั่นทำใจจ้ะ ถึงบัดทีนี้ รุ้งอรุณก็เลยมาบนไว้ว่าขอให้หาย <coughs> ขอว่าให้หายเนาะ ว่าอย่าให้เป็นอิหยัง ให้กลับมาเหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง อยู่ได้สักประมาณสามสี่มื้อจ้ะพี่น้อง น้องชายก็หายใจเองได้เนาะ หายใจได้ หมอก็ถอดเครื่องช่วยหายใจ บัดทีนี้ก็ มันก็แล้วแต่ความเชื่อของคนเนาะพี่น้อง เราสิไปบังคับให้เขาเชื่อหรือบ่เชื่อมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ แต่รุ้งอรุณเชื่อจ้ะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเนาะพี่น้อง ให้ช่วยให้น้องหาย ตอนนี้ก็หายแล้วเนาะพี่น้อง ออกมาอยู่บ้านแล้ว หมอให้ออกมาอยู่บ้านแล้ว รุ้งอรุณก็เลยมาแก้บน รุ้งอรุณบนไว้หัวหมูหัวหนึ่ง ไก่ตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง น้องชายก็ออกมาอยู่บ้านก็ ก็ยังบ่ปกติปานใดพี่น้อง ก็ยังเฮ็ดงานหยังบ่ทันได้เนาะ ก็ ก็ถือว่า ก็ถือว่าหายแหละพี่น้อง ก็ถือว่า เออ ดีขึ้นระยะหนึ่งเนาะ ก็บนไว้ ถ้ามีอิหยังเกิดขึ้นในครอบครัวก็ รุ้งอรุณจะมักบนเนาะพี่น้อง บนเพื่อขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองคนในบ้านจั่งซี้
อืม
ก็ไผ
อืม
สิเชื่อหรือบ่เชื่อก็
อืม
เราไปบังคับเขาบ่ได้ดอกพี่น้อง แต่รุ้งอรุณนั่นเชื่อเนาะในครอบครัว คือว่ามีหยังเกิดขึ้นก็คือว่าให้ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองคนในบ้านให้ปลอดภัย ให้อยู่ดีมีแรงซุผู้ซุคนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็รุ้งอรุณก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ